ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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  เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ ไหนดูสิปลาบ้านเพื่อนมีตัวไหนมาใหม่น่าขโมยบ้าง มีบ้างไหม บ้านเราปิดถาวรอยู่นะฮะ เหลือ 22 ชั่วโมง น่าจะไม่มีใครเปิดได้ ส่วนบ้านเพื่อนนั้น มีอะไรที่มาใหม่ไหม ที่น่าหยิบไหม ดูก่อน ดูก่อน โอ้ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เจ้า Demogorgon 1,400 Robux limited ส่วนตัวอื่นที่เราหยิบได้จากบ้านเพื่อน โอ้ บ้านนี้น่าหยิบ บ้านนี้น่าหยิบ โอ้ mythic โอ้ มี Deep ด้วยตรงนี้ อู้ ตัวนี้ Deep ตัวนี้ Deep เอาไปแล้ว โอ้ บ้านธรรมดา บ้านหลังนี้ ก็มีแต่ตัวธรรมดานะ Epic Legendary ข้างบนก็ไม่มีอะไร หลังนี้ล่ะ หลังนี้ มี Legendary Mythic โอ้ หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้น่าสน Secret ครับ Nightmare Blobfish ตัวนี้น่าขโมยมาก ตัวนี้ครับ Secret ตัวนี้ครับ 2.5 billion เดี๋ยวนะ บ้านของคนไหน บ้านของคนไหน คนไหนคือเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไปไหน เจ้าของบ้านไม่อยู่ เจ้าของบ้านไม่อยู่ ถือโอกาสนี้ในการเปิดประตู แล้วก็ทำการหยิบอันนี้ ครับผม ผมหยิบมาแล้ว แล้วก็กำลังวิ่งไปที่บ้านตัวเองตรงนู้น ตรงนู้น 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 <laughs> ทำไมมันง่ายอย่างงี้ Secret Nightmare Blobfish 90% จากตัวที่ดีที่สุด 2.5 billion นี่ Secret Nightmare Blobfish มีอีกไหมยังมีอยู่เพื่อนยังไม่ไป เดี๋ยวนะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน mythic ออกไป mythic thank you เอาละฮะ เพื่อนปิดประตูเรียบร้อย แต่ว่ามันมีตัวอื่นที่ยังน่าขโมยอยู่ ตรงนี้ Deep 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 อันนี้ Deep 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 Mount Titan Mount Titan ตัวนี้ เอาเพื่อนกดไม่ทัน โอ้โห <laughs> โอเคครับผมกลับมาอยู่ในเซิร์ฟ VIP นะครับ เซิร์ฟที่มีแต่เราแล้วก็ปลาที่วิ่งผ่านหน้าบ้านเรา ซึ่งเมื่อกี้เราได้ Secret ตัวนี้มาสูงกว่า Deep ใช่ไหม Deep ยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง Secret ได้มาตัวหนึ่งแต่มี 4 ตัวนะฮะ แล้วก็รวมถึง Evil Blob และครั้งก่อนคือขโมยมาเป็น Cosmic อ่ะ ระดับที่สูงขึ้น Mythic น่าจะต้องไปแล้ว Mythic thank you มา ระดับ Deep ระดับ Cosmic ตัวอื่นแล้วก็ อันนี้คือ Limited ตัวนี้ไม่ค่อยสวยอะ Mutation มีมาเพิ่มอีกอันหนึ่งเป็น Dead 0.2% ร้านค้ามีอะไรไหม โอ้ มาแล้วครับผม <laughs> คูณโชคในเซิร์ฟ แบบนี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มี แบบนี้เรื่อง speed อย่างเดียว เพิ่งมา ยังไม่หมดคูณ4 299ยังไม่หมดอีกคูณ8โอ้ยเวลาไม่เพิ่มให้อ่ะ799ครับคูณ8โอ้โหคูณ16 2,000 Robux อ่ะเดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าคูณ8มันเยอะแค่ไหน มาถึงก็มาเลยครับระดับ Deep โอ้โห World Eater ครับปลากินโลกฮะ10 trillion 10 trillion <laughs> ไม่มีเงิน ไม่มีเงินครับ10 trillion โหซื้อไม่ได้ครับ ซื้อก็ไม่พอฮะโอ้โห โอ้มันแพงอย่างนี้เหรอระดับ Deep โอ้ต้อง rebirth มั้งเนี่ยตอนนี้คูณ2อยู่ถ้าเกิด rebirth คือบวกอีก 1.1 คูณน้อยอ่ะอุ้ยเงินไม่พอครับ เงินคือโอ้โห นี่ระดับอะไร โอ้โห Deep อีกแล้ว75 billion ให้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ Leviathan ครับ75 billion ระดับ Deep โอ้ยแพงมาก แพงมากแพงมาก10 trillion นั่นแค่ระดับ Deep นะ ดีที่เรามี secret อยู่ secret คือเก็บเงิน 90% จากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดคือตัวนี้ ให้เงินเท่าไหร่ตัวนี้ให้เงิน12ล้านต่อวินาทีเรามีระดับแสนแสนแสนแล้วก็แสนแสนตัวนี้ให้ 150% จากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดตัวนี้ดีกว่านะดีกว่า secret ส่วนอันนี้ให้ 900,000 โอ้แสดงว่า ไม่มีตัวไหนหลักล้านเลยเท่าที่มีมามีแค่ตัวนี้ครับตัวแรก12ล้านก็ยังช้าอยู่ดีฮะ เงินยังช้าอยู่ดีครับโหลำบากแล้ว Deep มาเก็บไม่ได้ตังค์ไม่พอตัวนี้เป็น trillion แล้วเงินที่ซื้อตรงนี้คือขึ้นอยู่กับมูลค่าปลาในบ้านใช่ไหม ยิ่งปลามีมูลค่าเยอะก็ยิ่งซื้อเงินได้เยอะถ้าอย่างนั้นต้องเปลี่ยนพวก mythic ครับเอา mythic ออก mythic ออกไปเลยเอาละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้2ตัว แป๊บเดียว Deep มา2ตัว แสดงว่าช่วยได้ครับเพิ่มโชค นี่คือขั้นคูณเท่าไหร่นะนี่คือขั้นคูณ8นะครับขั้นต่อไปคูณ16โอ้โหมาอีกแล้วอันนี้ระดับไหน Cosmic ครับ 1.4 billion ฮะ Bloop Void ฮะเฮ้ยเพิ่มโชคช่วยได้นะแบบนี้ ไม่เหมือน Steal a Brainrot เพิ่มโชคไปก็คือแบบเหมือนเดิมโอ้โหมาต่อเนื่องครับ Bloop ฮะ Cosmic เหมือนกัน Unstealable Mythic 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 ไป Mythic Mythic ตัวนี้ไป แล้ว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  ทันอยู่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  โอเค เอาละ Mythic Mythic ไปเลยตอนนี้เราต้องการ Cosmic ขึ้นไป thank you Mythic เราต้องการเงิน เราต้องการเงินเป็นอย่างมาก เจ้า Cosmic ตัวนี้ Bloop Void นะฮะให้เงิน 800,000 ก็ยังน้อยอยู่ดี ไม่ต้องรอการันตี Deep แล้วฮะ มาบ่อยมาก อยู่ที่ว่าเงินจะพอซื้อหรือเปล่า เริ่มเยอะขึ้นครับตอนนี้ 38 billion 41 billion แล้วเงิน Clippy Fish โอ้ Mythic Mythic ไม่ต้องแล้วนะฮะ เพราะว่าแต่เอามาก็ได้นะ เก็บ index มาอีกตัวหนึ่งก็เหลืออีกตัวหนึ่งมังกร โอ้ Mythic ครับ พูดถึงก็มาเลย อย่างกับโปเกมอน ไป boost เซิร์ฟเหลือกี่นาที เหลืออีก 6 นาที เดี๋ยวให้เหลืออีกสักประมาณ 2 นาทีเดี๋ยวซื้อ เพิ่มเป็นคูณ 16 จะเยอะแค่ไหน เงินจะพอหรือไม่ มาเลยดีกว่ามา 2,000 Robux นะฮะ คูณ 16 เพิ่มช่วงเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง คูณ 16 15 นาที โอ้โห ต่อไปคูณ 90 โอ้โห 11,000 ถ้าพี่จะเพิ่มขนาดนี้ <laughs> ออกมาเป็น Deep ทุกตัวเลยไหมเนี่ย คูณก็ 19 เนี่ย เอาคูณ 16 ก่อน เดี๋ยวนี้แบบ game pass แพงมากนะฮะ แต่ละ map แพงมากๆ ระดับนี้ secret ต้องมาแล้ว ไม่เห็นมาเลย มาช่วงแรกฮะ ตอนที่เริ่ม boost Cosmic ให้เงิน 500,000 ตัวนี้ไป Infected Whale Cosmic Cosmic เราต้องลบเจ้าตัวนี้ออก เจ้าตัวนี้ออก เจ้าบลูเจ้าบลู Infected Whale มาเรียบร้อยต่อไปอันนี้คือ Mythic โอเค เร่ง speed ต่อ Infected Whale เรามีอยู่แล้วนะ ที่เราขโมยมา โอ้ Secret 1.4 1.48 billion โอ้แล้วเดินเร็วมากเดี๋ยวนะตัวนู้นสิตัวนี้ โอ้ Secret มา Spider Fish ครับ 75% จากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด Secret มี 4 ตัวครับ ได้มา 2เลยอีก 2 ไม่น่าเชื่อ ระดับ Secret มาอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งได้ Secret มาตัวหนึ่งเงินเพิ่มเท่าไหร่ เป็น 2.3 trillion แล้ว 799 Robux โอ้โห Secret มาอีกแล้ว ตัวที่เราขโมยมาครับ <laughs> ใน map โอ้โห 10 trillion มา ฮาวโอ้ยซื้อไม่ได้อ่ะ โอ้โหดมาก ซื้อที่แพงที่สุดยังไม่พอเลยอ่ะ9 trillion 2,500 Robux รอก่อนนะเจ้าตัวนี้ รอบหน้าเดี๋ยวเราหยิบใหม่ โอ้ข้างหลังครับข้างหลังมาอ๋ออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คืออ๋อ Deep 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 โอ้ย50 trillion 50 trillion ทุกอย่างมารวมกันโอ้จะหยิบยังไงเนี่ย แพงขนาดนี้ เมื่อกี้10 trillion นี่50 trillion Deep 2ตัว โอ้โหหยิบไม่ได้ครับ โหจริงๆ เอาตัวไหนออกดี Secret Secret Cosmic ตัวนี้แล้วกันนะ Infected Whale โอเคไป โอ้โห ซื้อไม่ได้ ซื้อเงินไม่ได้ เงินตอนนี้ได้11 trillion สุดๆ แพงมากเหลือกี่นาที เหลืออีก4นาทีครับ4นาทีสุดท้าย โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้วฮะวันนี้ ถึงแม้ว่าจะซื้อตัวนี้ไปเนี่ยก็คือหาเงินได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเก็บเงินจากปลาที่ดีที่สุดมา 150% เดี๋ยวต้องไปฝากบ้านเบคอนแล้ว rebirth หน่อย ที่เก็บไม่พอแล้ว ไม่ได้ rebirth โอ้โห อีกแล้วอะ World Eater อีกแล้ว10 trillion 2,500 Robux ครับ <laughs> มาตัวนี้2,500 Robux เพื่อตัวนี้เลย เจ้า World Eater ราคาโหดมาก ให้เงินเท่าไหร่ ให้เงิน1 billion ต่อวินาที จากตัวนี้ให้เงิน12ล้านต่อวินาที ตอนนี้เงินเป็น trillion แต่ก็ยังยากอยู่ดีนะ map ขโมยนี่เป็นการขโมย Robux ที่ดีมาก <laughs> Robux หมดไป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 เรื่อยๆกับ map ขโมย Cosmic มีอีก4ตัวนะฮะ Cosmic เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนมา แต่ถ้าเกิด Cosmic ตัวอื่นมาก็คือลบตัวนี้ได้ ตัวนี้900ล้านให้เงิน 450,000 Cosmic ที่การันตีกำลังจะมา โอ้โห50 trillion จะเอาเงินที่ไหนหยิบเนี่ย โอ้โห secret เป็นวอยด้วย อ๋อตังค์ไม่พอครับ ราคาโหดมาก4 trillion แล้วตังค์ รอเก็บเงินก่อนครับหมดแล้วฮะ boost ใช่ไหม ยัง เอ๊ะ อ๋อ มันถอยลงมาเรื่อยๆ เมื่อกี้ที่เราซื้อไปคือคูณ16ไปคูณ99ใช่ไหม มันถอยลงมากลับมาเหลือ8คูณ16ไม่ใช่ว่าหมดไปเลย เฮ้ยก็ดีนะ ถอยลงมาขั้นหนึ่งอ่ะรอการันตีครับ Cosmic มากกว่า 450,000 ต่อวินาที อันนี้คือ 400,000 ครับ เป็น skeleton เรามีหรือยัง skeleton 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 ยังไม่มีนะ ตัวไหนดี ตัวนี้ก็ได้ไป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  thank you thank you มันต้องเก็บ index ด้วยไง ตัวหายาก unstealable เหมือนกัน นะฮะ skeleton รอเก็บเงินฟาร์มเงินก่อน แล้วเดี๋ยว rebirth นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า member นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย